ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะนิ้งมีเคล็ดลับรักษาหุ่นให้สวยยังไงนะคะ ด้วยการทานกาแฟนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะนิ้งมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ Infinity Coffee นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เขามีดียังไง เดี๋ยวนี้จะมาบอกกันนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาเป็นกาแฟอาราบิก้า 100%ไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์ด้วยนะคะ และไม่มีไขมันอย่างแน่นอนค่ะทุกคน ซึ่งกาแฟตัวนี้นะคะเขาช่วยโดยตรงเลยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ หรือว่าระบบการเผาผลาญไม่ดีนะคะ นิ้งขอแนะนำกาแฟตัวนี้เลย วิธีทานค่ะก็ง่ายมากๆเลย แกะซองออกมานะคะ ผสมกับน้ำร้อนและดื่มได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีหุ่นที่ดีนะคะ สุขภาพที่ดีได้ด้วย Infinity Coffee ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทานแล้วใจไม่สั่นไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนค่ะ และกาแฟตัวนี้นะคะ Infinity Coffee ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมจากคอลลาเจนด้วยนะคะ ซึ่งช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูสดใสนะคะ ดูมีสุขภาพดีนั่นเอง และนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมจากสารสกัดจากส้มแขกนะคะ สารสกัดจากโสมนะคะ วิตามิน B12 วิตามิน B6 ค่ะ และยังมีแคลเซียมสูงอีกด้วยนะคะ สารสกัดนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยเยอะมากๆ อัดมาแน่นใน 1 กล่องนะคะ ต้องขอบอกว่านิ้งทานตัวนี้มาสักพักแล้วนะคะ ผลลัพธ์ของเขาเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยหิวน้อยลง หลายคนนะคะได้ทดลองทานกาแฟลดน้ำหนักหลายๆแบรนด์นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับนะคะ ทานแล้วใจสั่น นอนหลับยาก หลับไม่ลึกนะคะ หรือว่าลดน้ำหนักลงก็จริงแต่โทรมนะคะ ซึ่งไม่เกิดแน่นอนกับ Infinity Coffee ตัวนี้นะคะ ใครที่อยากลดน้ำหนักแบบปลอดภัยนะคะ ก็ต้อง Infinity Coffee เลยค่ะ